พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดสะพานมิตรภาพ ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งแรกของทั้งสองประเทศ และทรงเริ่มต้นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว อย่างเป็นทางการเป็นเวลา2 วัน
วันนี้เวลา 10:05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงจังหวัดหนองคาย ทรงเปิดสะพานข้ามแม่น้ำโขงหนองคายเวียงจันทร์หรือสะพานมิตรภาพ ซึ่งเชื่อมระหว่างบ้านจอมมณีอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย กับท่านาแล้ง แขวงเวียงจันทร์ร่วมกับนายหนูฮักภูลสวรรค์ประธานประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จากความร่วมมือของรัฐบาลไทย ลาว และออสเตรเลีย ทำให้สะพานมิตรภาพก่อกำเนิดขึ้นอย่างเป็นรูปเป็นร่าง เมื่อปี 2534 ทั้งนี้เพื่ออำนวยประโยชน์ในด้านการคมนาคมขนส่ง อันจะส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ การค้า และสังคมระหว่างประเทศไทยและลาว โดยก่อสร้างเป็นสะพานคอนกรีตอัดแรงเสริมเหล็ก มีความยาว 1,174 เมตร ประกอบด้วยทางเดินรถ2ช่องทาง และมีทางเดิน2ข้าง ตรงแนวกลางสะพานมีการออกแบบสำหรับติดตั้งรางรถไฟในอนาคต และมีช่องเปลี่ยนการจราจรด้านซ้ายเป็นขวาที่ประเทศลาว ภายหลังจากที่ทรงเปิดสะพานแล้ว นายหนูฮักภูลสวรรค์ประธานประเทศ ได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินเยือนลาวอย่างเป็นทางการ เป็นเวลา2 วัน รถยนต์พระที่นั่งถึงยังสนามธาตุหลวง อันเป็นสถานที่จัดพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการ เมื่อเวลา 11 นาฬิกา โดยมีนายสมานวิยเกต ประธานสภาแห่งชาติลาว เฝ้าทูลองธุลีพระบาทรับเสด็จ ได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินอย่างแท่นรับการเคารพ กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพ วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงชาติลาว ทรงตรวจแถวทหารกองเกียรติยศ และทรงมีพระราชปฏิสันถานกับคณะรัฐมนตรี สมาชิกสภาแห่งชาติ และคณะทูตานุทูต จากนั้นประธานประเทศกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินยังหอคำอันเป็นที่ประทับ ซึ่งรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวจัดถวายในระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินเยือนอย่างเป็นทางการ หอคำแห่งนี้ใช้สำหรับเป็นบ้านพักอาคันตุกะในระดับประมุขของประเทศที่เดินทางมาเยือนเท่านั้น ต่อมาในตอนบ่าย ประธานประเทศได้นำเสด็จพระราชดำเนินยังศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยซอนห้วยซัว ซึ่งตั้งอยู่ที่หลัก 22 เมืองนาทรายทอง แขวงกำแพงนครเวียงจันทร์ ทรงเปิดอาคารที่ทำการสำนักงานของโครงการร่วมกับนายหนูฮักภูลสวรรค์ประธานประเทศ ศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรเกิดขึ้นสืบเนื่องจากนายไกรสรพรหมวิหาร อดีตประธานประเทศ ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทาน ภายหลังจากที่ได้เดินทางไปเยือนประเทศไทย และได้เยี่ยมชมกิจการของศูนย์ศึกษาการพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ทรงตั้งขึ้นในภูมิภาคต่างๆของประเทศ ทั้งนี้เพื่อให้เป็นศูนย์ช่วยเหลือในการพัฒนาชนบทและการเกษตร ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการประสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือกปร.ได้รับสนองพระราชดำริมาดำเนินการศึกษา และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะด้านดิน น้ำ และพันธุ์พืชต่างๆ เพื่อนำไปสาธิตให้กับราษฎรนำไปปฏิบัติได้ โดยเทคโนโลยีแบบง่ายๆ โดยภายในบริเวณศูนย์จะมีการทำแปลงสาธิตด้านการเกษตร การประมง ควบคู่กับการเลี้ยงสัตว์ ในรูปการเกษตรแบบผสมผสาน และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งจะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอีกทางหนึ่ง ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินมาในวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงปลูกต้นคูณ ร่วมกับนายหนูฮักภูลสวรรค์ประธานประเทศ ณ บริเวณหน้าอาคารที่ทำการ เพื่อเป็นที่ระลึกแห่งการร่วมมือกันในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวลาว จากนั้นทั้งสามพระองค์ทรงพระดำเนินพร้อมด้วยประธานประเทศและภริยา ผ่านแถวของประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ยังอาคารสโมสร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่ภายในอาคาร พร้อมด้วยภริยาประธานประเทศ เพื่อทอดพระเนตรงานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านต่างๆ อาทิกิจกรรมผ้าไหม สิ่งทอ เครื่องจักสาน โอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับภริยาประธานประเทศ ถึงความงดงามของงานฝีมือหัตถกรรม ซึ่งเป็นงานฝีมือที่แม่บ้านใช้เวลาในยามว่างประดิษฐ์งานฝีมือต่างๆ เช่นการทอผ้าขิด ผ้าจก ผ้าแพรวา หรือผ้าเชิง มานานับศตวรรษ ในระหว่างที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทอดพระเนตรงานฝีมือหัตถกรรมอยู่นั้น นายสมสวัสดิ์เล่งสวัสดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ได้กราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเชิญประธานประเทศไปยังบริเวณพื้นที่ที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยซอน ซึ่งทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างขึ้น เพื่อใช้กักเก็บน้ำในโครงการและหมู่บ้านบริเวณโดยรอบ โดยอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เป็นเขื่อนดิน เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะมีความจุน้ำประมาณ 3,800,000 ลูกบาศก์เมตร เนื่องจากการประกอบอาชีพเกษตรกรรมในลาวส่วนใหญ่จะอาศัยน้ำจากธรรมชาติ ทำให้มีปัญหาในเรื่องความไม่แน่นอนของผลผลิต การพัฒนาแหล่งน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้ทำการสำรวจและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยซอนและห้วยซัวขึ้น ซึ่งจะอำนวยประโยชน์ให้กับพื้นที่ในโครงการและหมู่บ้านบริเวณ5แห่ง คือบ้านนายาง บ้านนาซอน บ้านหัวขัว บ้านน้ำเกี้ยงเหนือ และบ้านเกี้ยงใต้ กว่า 8,000 ไร่ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชกระแสรับสั่งกับนายหนูฮักภูลสวรรค์ประธานประเทศ
ก็ดีนะต้นไม้ก็ไม่ได้มาก
ถึงผลของการสร้างเขื่อนว่า จะทำให้สามารถปลูกข้าวได้ผลผลิตมากขึ้น
ถางป่า
เดี๋ยวนี้เป็นป่าสงวน
เดี๋ยวนี้เป็นป่าสงวนแล้ว
อันนี้เป็น
เป็นป่าสงวนหมด
เจ้า เป็นป่าสงวน
ก็จะดีเพราะข้างบนนั้นเขาก็จะไม่มา
เจ้า
ทำแล้วถ้าทิ้งเอาไว้ประชาชนก็ต้องค่อยๆ
เจ้า
ขึ้นเวลาประชาชนเพิ่มขึ้นก็จะต้องขึ้น วันนี้เราทำไอ้นี่เพื่อให้ประชาชนเพิ่มก็ที่ของเขาจะมีพอ มันได้กินมากกว่า ปลูกข้าวไม่ต้องมี50 ไร่
เจ้า
มีเพียง20 ไร่ก็กินแล้ว ทฤษฎีใหม่10 ไร่ก็พอ ทำนาถ้าทำนาครอบครัวหนึ่ง5 ไร่5 ไร่ก็พอ
จะไม่ใช้ปุ๋ยมากคน
ไม่ใส่ปุ๋ย
ฮะต้องใช้ทุนนะ
ไม่ต้องใช้ไม่ต้อง
เนี่ยปลูกก็ไม่หมด
เจ้า
เนี่ย
อ๋อ
ใช้ ปุ๋ยธรรมชาติ
ธรรมชาติอ่าฮะ